บาเดียวกันลำน้ำโค้งกันเกึ่งกล้าอยู่คนละฝั่งยังส่งใจไปหาคือทอดสาวไวสาวไทยสบายดีทุกคนมื่อนี้มาพบกับซองลิสตาเนี่ยนะทุกคนมื่อนี้เขามาที่เขตเศรษฐกิจเมืองท่าหลวงเนาะ เาพาทุกคนมาเก็บภาพบรรยากาศในยามเขาทำลงแรงแบบนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเก็บภาพบรรยากาศบึงนะว่าตอนแรงแบบนี้จะมีบรรยากาศอย่างไรหลังจากที่เขาไปไมาโดนเติบนะเดี๋ยวมาพาทุกคนมาเพงเน tao hát thấy cháu đang luôn xi si ba tao bắt sao kể cháu say xét tha, xa tha ba na con luôn đi anh na con luôn đi สดใสแนสีวิลทุกคนหาหทั่วก right ันถ้าหลวงพี่สูงสง่าเสียภาพผู้พันหลายที่ท่องเที่ยวสัอาคารผทางสีวิล เดี eu, up ๋ยวพาทุกคนมาอัพเดทเบื้องบรรยากาศยามแรงอยู่ที่เขตเศรษฐกิจบึงข่าหลวงหลังจากที่เขาโบได้มาด้นเติมแล้วสายเติมเดือนเลยล่ะเดี๋ยวเขาพาทุกคนไปเบื้องเนาะเพาเพิ่นมีการพัฒนาไม่อย่างต่างๆไปทอดใส่ทอดใส่แล้วเนาะเดี๋ยวพาทุกคนล่อเบื้องบรรยากาศภาพสดๆเนาะ น้ําตาของสลาสตาซังซาไหฝนให้เจ้าจงคงอยู่คู่ขวัุงี con đu biên trăng văn mi bề ban sột say tay phát năm tha cuồng xuân là sự cao sang xa ôi phôn hay châu trong cuồng yêu เราได้ลงมาแคมปน้ำเนาะทุกคนน้ำใสเขียวเงินเนาะเบิง้งคือสีเล็กเนาะเบิง้งคือสีเล็กยีรีทุกคนมันเป็นเขียวๆเ,เป็นตะยานเนาะ <c oughs> เป็นน้ำเบิ้งเนาะเลือกเติบเลยทุกคนเมื่อกี้เราถ่ายอยู่ด้านทึงเนาะเป็นแบบ ภาพกวงๆเนาะบาดลงมาเบิ่งไกลๆแล้วเป็นคืนเป็นคืนแบบนี้เนาะทุกคนป,ประมาณนี้ทุกคนหลังจากเขาลงมาแต่ถ้าเทื่าเขาไม่ได้ลงมาเี่มีตะเคียนทีบล่ออมเนาะบางเท้อก็รถจักรบางเท้อก็รถถีบยางล่ออมเนาะส่วนนี้ที่ว่าลงมาล่อเบิงนะ่งเนาะเป็นอุ่นๆทุกคนไอนนะ้น้ำเป็นคือว่าอุ่นๆขึ้น น่าจะเป็นอุ่อายอุ่นน้ำเนาะโเสร์ตัวนี้บอกว่าขาเจ้าอันปักขี้หยังเนาะเขาก็บอกว่มันจะมีอยู่จุดนั้นน้ำเนาะอยู่สุดนั้นน้ำแล้วก็ตัวนี้แล้วก็จะมีห่อตัวนึงอยู่กลางอยู่กลางพุนเนาะยามแรงแบบนี้มีคนมาล่อมาลิ้นหลายเพราะว่าเขาเจ้ามาย่างออกกำลังกายบนไม้ยังนะ แต่ว่าทางลุ่มนีสนสลายเขาเจ้าบุรงมาเขาเจะจะย่างอยู่ทางเทิงคุณเนาะอยู่ทาง,ทางเทิงเบื้องเบื้องนั่นเนาะอันนี้เขาลงมาเบื้องย่อพาทุกคนขี่รถจีบเกี่ยวออมไปคุณเนาะไปเลยทุกคนไปเบื้องทำกันหลังจากที่เขาลงมาตัวนี้แต่ก่อนบริเวณน,นี้เป็นอน,น,นได้เป็นห้านอาหารเนาะบริเวณน,นี้อยู่เขียนนี้เป็นห้านอาหารแต่ตอนนี้เขาเจ้อ พระเจ้าทับพระเจ้ามาังออกแล้วเนาะบัวเป็นหยางย,ย้อนหยางหรือว่าเพิ่นปรับปรุงขึ้นมาเป็นอย่างประมาณนี้แหละเดี๋ยวขึ้นไปลอ่อเบืงด้านถึงเนาอบัดนี้ทิ้เงานเป็นแบบนี้เลยเป็นถังทิมงขีง้เงามีคนมาย่างกําลังกายไหลตรงนี้จะเป็นเป็นสายน้ำนะเนาะซอดออกเบื้องนั้นเนาะ น้ำทุกคนใส่ปิ้งเลยเป็นเขียว เขาคิดจาถีบไปนะเอเนาะ and เราได้ยินเสียงเขียดดังแอบ,บแอบ,บอยู่เนาะอย่าลงง่างไปล่อเบ,บิ่งทุกคนหลังบุได้มาดนอ้อันนี้จะมีเนื้อขวดนำได้ดิติดโซ่ได้งานนลได้ยินเสียงเขียดต่แม่ห้องแกบแกบ,แกบ ลงมาประมาณนี้มีนคนมาเล่นมาโละเล่นเที่ยวหลายเยอะเนาะเป็นคู่เป็นคู่ผู้บ่าวผู้สาวดูน้ำขึ้นสูงเลย คืบนึงถึงเลยเนาะ พลาดชิดกำลังสิตกดินทุกคนอเอาสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามภาพชมเนาะเมื่อนี้เราได้มาอยู่ที่บึงท่าหลวงทุกคนอถ้าผิดพลาดไปกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยน้ำมารา,านสมทุกท่านเนาะอย่าลืมกดติดตามซ่องของเขานีนเด้กทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปเนะาะ เอาเร้วพบกันใหม่ทุกคนสบายดี